กราบสวัสดีนะคะค่ะขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ชื่อจิ๋มศิวพรบุญสมศรีนะคะค่ะวันนี้ก็จะมาขอบคุณพระเจ้าแล้วก็เป็นพยานนะคะ ถึงความรักของพระเจ้าแล้วก็สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมในชีวิตของตัวเอง คือตัวเองหามานานแล้วค่ะ ก็เมื่อปี สองพันยี่สิบ ค่ะ work from home ตอนนั้นก็คือต้องทำงานที่บ้าน จริงๆ ออฟฟิศอยู่ฝั่งตรงข้ามโบสถ์นี่เองค่ะ ก็คือบริษัท เจ เอส Vision นะคะ เป็นบริษัทยา ซึ่งต้องทำงานที่บ้าน แต่ช่วงนั้นคือเครียดจากงาน แล้วก็โดนกดดันเยอะ แล้วพอดีช่วงพักอยู่ที่บ้าน ทำงานที่บ้านก็ ได้ดูคลิปของอาจารย์หมอวรุณนะคะ แล้วก็อาจารย์ดา แล้ววันหนึ่งคลิปของอาจารย์ดรคมเอก อาจารย์หน่อยก็เด้งขึ้นมานะคะ ก็เลยได้ฟัง ฟังเสร็จก็เลยรู้สึกว่า อ้าว ใช่เลยอ่ะ ตัวเราเลย เราอยากได้แบบเนี้ย อยากได้แบบเนี้ย ทำไงดี ก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าลูกอ่ะอยากมาโบสถ์เนี้ย แต่ไม่รู้ว่าโบสถ์นี้อยู่ที่ไหน แล้วก็ไม่รู้ว่าโรงแรมเอวาน่าอยู่ที่ไหนอีก ก็เลย วันหนึ่งก็เลยลอง search เข้าไปในเว็บไซต์ของคริสตจักรนะคะ Facebook ก็เห็นที่อยู่ที่ตั้งก็คือตึกโซโซ แล้วก็ดูอ้าวที่อยู่บางนาตราด ยี่สิบห้า อ้าวมันออฟฟิศเรานี่ ก็เลยบอกโอ้โหอยู่ใกล้มาก ใกล้เกลือกินด่างเหลือเกิน เรามัวแต่แบบ คิดว่าโบสถ์อยู่ไกล แล้วเราต้องคือวันหนึ่งต้องตัดสินใจว่าจะต้องไปอเมริกาไปไปฟังอาจารย์หมอวรุณให้ได้ แต่สุดท้ายพอเจออาจารย์คมเอกอยู่ที่นี่ จิมก็เลยตัดสินใจเดินค่ะ วันนั้นประชุมเสร็จตอนเที่ยง บอกว่าไม่กินข้าวนะคะ เดี๋ยวขอเดินเดินไปตึกฝั่งตรงข้าม มายืนดูอ้าวตึกยังซ่อมอยู่เลย ยังรีโนเวทอยู่เลย ก็อ่ะโอเคไม่เป็นไร ผ่านไป เดือนสองเดือนก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ แล้วเวลากลับบ้านนะคะ ปกติจิมจอดรถหน้าหน้าฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็เลยใช้วิธีการคือ ยูเทิร์นค่ะ แล้วก็มาดูว่าโบสถ์เนี้ยเสร็จแล้วยัง ขอบคุณพระเจ้าวันหนึ่งพระเจ้ามาเตือนค่ะ บอกว่าถ้าอยากจะหายป่วยจิมมีหัวใจเต้นผิดจังหวะ แล้วก็อาการไหล่อักเสบ พระเจ้าเตือนอยู่สี่รอบด้วยกันบอกว่าถ้าอยากหาย ต้องมาให้อาจารย์คมเอกวางมือค่ะ ถึงจะหายในสี่ครั้งที่พระเจ้าเตือนเนี่ยเราก็ยังเฉยพอครั้งที่ห้าก็เลยคุยกับอาจารย์ที่โบสถ์ว่าเรามาที่นี่กันเถอะอยู่ออฟฟิศจิ๋มเดี๋ยวจิ๋มจะมาแต่เช้าเลยขอบคุณพระเจ้าพอมาถึง คือที่นี่ใช่เลยวันแรกที่มาถึงเข่าอ่อนเลยค่ะพระวิญญาณแน่นมากแล้วเหมือนสปอตไลท์ส่งลงไปที่หน้าอาจารย์คมเอกอาจารย์ดูแบบดูสว่างดูหล่อดูคือทุกอย่างดูขนลุกไปหมดเลยเหมือนตัวเองจะเป็นลมขอบคุณพระเจ้าวันนี้ตัดสินใจ เป็นสมาชิกที่นี่แล้วขอบคุณพระเจ้าสำหรับการจัดเตรียมเพราะเราสรรหามานานมากคือพระเจ้าตอบคำอธิษฐานค่ะสองปีที่ที่ค้นหาก็ขอบคุณพระเจ้านะคะขอบคุณที่ให้เป็นสมาชิกที่นี่ค่ะขอบคุณพระเจ้าขอบคุณค่ะ
อัครชัยนะครับชื่อตูมนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับวันนี้อยากมาเป็นพยานชีวิตอย่างหนึ่งจากจากลูกทรพีคนหนึ่ง นะครับที่ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับพ่อแม่ พระเจ้าเปลี่ยนเพียงสัมผัสเดียวเมื่อมารับไฟพระเจ้าทำให้ผมเนี่ยคืนดีกับครอบครัวได้ สามารถรักพ่อแม่ได้อย่างที่ไม่เคยรักมาก่อน แล้วก็เป็นความรักของพระเจ้าจริงๆที่เปลี่ยนแปลงนะครับ หลายๆท่านหลายๆครอบครัวนะครับ อยากให้ลูกหรือ ครอบครัวดีขึ้น พระเจ้าเป็นทางออกของคุณ พระเจ้าเป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ แม้กระทั่งคนอย่างผมเปลี่ยนได้ ผมเชื่อว่าทุกคนในโลกไม่มีใครเปลี่ยนไม่ได้ เรื่องไม่ดีก็ทำมาเยอะ แต่ว่าพระเจ้าล้างให้ทุกอย่าง เพียงแค่เราเชื่อฟังและก็ ยอมทำตามพระเจ้า อยู่ภายใต้การปกป้องของพระเจ้า และทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะครับ พระเจ้ามีพระสัญญามากมาย แล้วก็รวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกที่รู้สึกว่าไม่ค่อยดีหรือว่าอะไร พ่อแม่เป็นต้นกำเนิดเลยครับ เหมือนกับว่าให้พ่อกับแม่เนี่ยอธิษฐานเผื่อลูกๆได้ ลูกจะเปลี่ยนเพราะคำอธิษฐานของพ่อแม่ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราเป็นลูกแล้วเรามาเชื่อก่อน เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้พ่อแม่เห็น อย่างผมก็เปลี่ยน แล้วก็พ่อแม่ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ผมสามารถพูดบอกรักพ่อรักแม่ได้ กอดพ่อกอดแม่ได้ทั้งที่ไม่เคยกอดมาเลยหลายสิบปี มันเป็นบรรยากาศที่เป็นความรักของพระเจ้าจริงๆนะครับ ถ้าไม่ใช่ความรักของพระเจ้าทำไม่ได้ นะครับ ตรงนี้ก็อยากจะหนุนใจทุกๆท่าน แล้วก็สำหรับหลายๆคนอยากให้เด็กๆหรือว่าลูกๆมีนิสัยดีหรือว่าปลูกฝังความเป็น christian ส่งมาเรียนเบธเอลได้นะครับผม <laughs> ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมชื่อโบอัดนะครับกิติคุณพระคุณวิสุทธ์นะครับตั้งแต่ที่มีข่าวอาริยานะครับแล้วก็ผมอะคลั่งไคล้แล้วก็ติดตามหาวิธีการที่จะสนับสนุนโครงการนี้มากเลยแล้วก็ไม่มีเหตุผลที่ผมจะไม่ทำด้วยนะครับก็ไปภารกิจที่โคราชกลับมาก็อธิษฐานเรื่องนี้ให้เรามีส่วนในการรับใช้ให้เรามีส่วนในการถวายก็พระเจ้าก็เล้าใจนะ พระเจ้าก็เล้าใจให้ผมถวายไปวันนั้นผมกับภรรยาตั้งใจครับถวายหมดเลยผ่านไป หนึ่งวันฮะพระเจ้าบอกว่าโพสต์ขอบคุณพระเจ้าสิผมก็โพสต์ขอบคุณพระเจ้าตกกลางคืนนะครับมีพี่มีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งส่ง messenger มาบอกว่า มีบัตร วี ไอ พี อาริยาให้จะไปไหมพี่น้องคิดว่าผมจะตอบยังไง <laughs> ก็ผมก็ส่งชื่อเลยครับส่งชื่อนามสกุลไปเลยครับแล้วก็ผมก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคาดหวังแล้วผมตั้งใจว่าผมจะต้องไปให้ได้ วี ไอ พี มากอ่ะไม่มีเหตุผลที่ผมและพี่น้องจะไม่ถวายเข้า ในดินดีส่ง ลูกหลานแล้วก็พระสัญญาของพระเจ้าให้จบเลยอยากรู้ตัวเลขที่ผมถวายไหมครับสองหลักครับก็ผมถวายไปพระเจ้าก็ประตูก็เปิดเลยแล้วก็วันนี้ภรรยาก็ได้ข่าวดีด้วยเรื่องนี้ด้วยออยากให้พี่น้องนิวายเนี่ย ให้ความสำคัญเรื่องนี้เพราะว่าชนชาติอิสราเอลเนี่ยเป็นดินดีจริงๆแล้วก็รู้สึกรักเขารู้สึกรักเผ่าล่าสุดที่ดูที่ดูคลิปอะเผ่ามนัสเส ไปอยู่ที่อินเดียลำบากมาก และเขาอยากจะกลับบ้าน แต่ก็ไม่รู้ว่าอิสราเอลเป็นยังไง แต่เป้าหมายหนึ่งคือเขาอธิษฐานตลอด แล้วก็เขาพยายามส่งข้อมูลส่งประวัติตัวเองเพื่อเข้าสู่โครงการอาริยาเพื่อให้เขาได้กลับบ้าน ผมอยากให้พี่น้องเนี่ยสนับสนุนโครงการนี้เต็มที่สุดความสามารถ สิบรถยังถวายเลยครับ ถวายพิเศษยังถวายเลยครับ แต่อันนี้คือคำสั่งของพระเจ้า ขอพระเจ้าได้รับเกียรติพระเจ้าผมมาแล้วนะครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ข้าพเจ้าต้นไม้ตั้งใจที่จะมาเป็นพยานให้กับพระเยซูบนแผ่นดินโลก พี่น้องพระเยซูเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วอยู่ยังไง ปัจจุบันพระองค์ก็ยังอยู่แบบนั้นพระองค์ทรงเป็นเหมือนเดิม วันนี้วันนี้และนิจนิรันดร์เอเมน อยากจะถวายเกียรติพระเจ้าในเรื่องของคำพยานที่ข้าพเจ้ากับพี่น้องในทีมประกาศ ไปทำพันธกิจประกาศข่าวประเสริฐที่บ้านที่ ตำบลห้วยแถลงบ้านของพี่สุสานไปถึงก็พอไปถึงที่ที่บ้าน ทุกคนก็นิ่งแต่ข้าพเจ้ารู้ว่าพี่น้องทุกคนก็ต้องตกใจเล็กน้อยเพราะว่าพี่ซูซานอ่ะเขามีความเชื่อมากเขาไปขนคนมาจากไหนไม่รู้ จะบอกว่าอำเภอเนี้ยตำบลเนี้ยมันอยู่ติดกับจังหวัดบุรีรัมย์พี่เขาไปคว้านคนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บคนที่หมอรักษาไม่หายประมาณ ยี่สิบสามสิบ คนมารอพวกเราอยู่พอพวกเราไปถึงปุ๊บหนึ่งสิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าพูดทันทีเลยข้าพเจ้าคุยกับพระวิญญาณเลยพระวิญญาณ พันธกิจพระองค์นะไม่ใช่ของลูกรู้สึกว่ากินข้าวไม่ลงวันนี้เขาทำกับข้าวเยอะมากแต่กินไม่ลงเพราะว่าทุกคนรอรับการรักษาโรคทุกคนมีความคาดหวังแต่ว่าพอมองหน้าพี่น้องทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าเขาชื่นชมยินดีเมื่อเขาชื่นชมยินดีข้าพเจ้าก็ต้องชื่นชมยินดีด้วยพี่สุสานก็จัดให้เราห้องห้องหนึ่งพิเศษมากพี่น้องเราไปกันแปดคนพี่น้องรู้ไหมว่าเรามีเครื่องดนตรีไปเรามีทีมนมัสการไปทีมนมัสการเนี่ยเติบโตไปกับพันธกิจที่คริสตจักรเราทำเลยทีเดียวเดี๋ยวจะเฉลยให้นะคะพอถึงเวลาปุ๊บหนึ่งเราอธิษฐานก่อนเลยอัญเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาตามแบบฟอร์มเชิญการทรงสถิตก่อนเพราะว่าต้องยังไงพระเจ้าต้องต้องสถิตแล้วประกาศไม่กลัว กลัววางมือกลัวเขาไม่หายโรคคุยกับพระวิญญาณแล้ว งานของพระองค์ไม่ใช่งานของลูกแต่บทสรุปพระเยซูต้องได้รับเกียรตินะโอเค พอถึงเวลาปุ๊บหนึ่งก็แบ่งกันทำหน้าที่ข้าพเจ้ากับคุณโบอาจก็ทำหน้าที่ในการขับผีวางมือรักษาโรคทุกคนก็ช่วยกันอธิษฐานนมัสการไปโอ้พี่น้องบรรยากาศนี้แบบตุ้ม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 เลย คนแรก หายคนที่สองไหลติดหาย คนที่สาม เดินไม่ได้นั่งพับเพียบไม่ได้ตาตามัวไม่สว่างหาย คนที่สี่หาย คนที่ห้าหายหกเจ็ดแปดหายหมด มาถึงอีกคนหนึ่งมาถึงอีกคนหนึ่งลุงคนนี้ ข้าพเจ้าสังเกตเขาผิดปกติมากพูดอะไรไปเขาก็ยิ้ม พูดกี่ครั้งเขาก็ยิ้ม เขาหูไม่ได้ยิน เอาไงดีไม่เป็นไรพระเยซูวางมือที่หูวางมือเลยอธิษฐานชาลบะบะบะหายยิ้มอธิษฐานครั้งที่สองหายพระเยซูเปิดหูด้วยยิ้ม อ่าไม่เป็นไร คุยกับพระวิญญาณใหม่ตกลงกันใหม่โอเคพระองค์รักษานะไม่ใช่ลูกวางกันอีกทีหนึ่งทีนี้เขาบอกว่าเขาได้ยินแล้ว ได้ยินมาตั้งนานแล้วคนหูไม่ได้ยินหายคนที่สามที่สี่ที่ห้าครบหมดเกือบสามสิบคนหายเกลี้ยงเลยค่ะ ตบมือถวายเกียรติพระเยซูให้หน่อยค่ะจะบอกว่าอยากเชิญชวนพี่น้องไปทำพันธกิจมีพี่สาวที่ข้าพเจ้ารักคนหนึ่งนั่งอยู่ในนี้แหละพันธกิจแรกที่เขาไปเนี่ยที่เพชรบูรณ์เขาไม่ลงจากรถเลยเพราะว่าก่อนที่เขามาโบสถ์ก่อนหน้าเนี่ยเขาถูกขับผีเยอะมาก พอเขาไปพันธกิจเขาไม่ลงจากรถเพราะเขากลัวผีกระเด็นเข้าเขาปัจจุบันปัจจุบันอธิษฐานร้องเพลงนมัสการสามีดีดกีตาร์ภรรยาร้องเพลงนมัสการนี่ฝึกจากไหนก็ฝึกจากอาจารย์บุ๊ก ทุกคนที่ไปพันธกิจเนี่ยเขาเติบโตไปเลยพี่น้องอยากอยากหนุนใจว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้ไป ไปทำพันธกิจนะคะ โบสถ์เราสนับสนุนเรื่องพันธกิจมากท่านจะรู้ว่าท่านมีของประทานอะไรแล้วสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ท่านกล้ามีใจฮึกเหิมที่จะอธิษฐานเผื่อครอบครัวเราที่ยังไม่เชื่อพี่น้องยุคสุดท้ายแล้วเราจะต้องไม่เป็นคนเห็นแก่ตัวพระเจ้ามารับเราไม่ใช่รับเราอย่างเดียวต้องรับคนที่เรารักและครอบครัวเราไปด้วยเอเมนไหมคะขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าได้รับเกียรติในงานนี้ขอบคุณค่ะ